สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้แม่ค้ารีวิวนะคะ เป็นแคนตัสที่สวนเมกาแคนตัสนะคะ อยู่บ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ดาวล้อมเดือนออกดอกสวยๆเลยค่ะ มีหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราก่อนได้เลยนะคะ อันนี้ อิชินอฟนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผสมเกสรกันค่ะ หัวไม่ใหญ่นะคะ ลูกค้าออกดอกสวยขนาดนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ จัดแต่งสวนหน้าบ้านเล็กๆกันนะคะ ประมาณนี้ก็ได้
แต่ในอ่านเป็นเกมแต่ตอนทำจริงเป็นงู
ใครชอบแบบไหนก็เข้ามาดูเข้ามาเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ